นางอ้นเพิ่นได้ข่าวดีแล้วพี่น้องเพิ่นสิมีสมาชิกใหม่แล้วผู้สิหับเลี้ยงก็คือแม่จีนะจ้า แม่จีหับเลี้ยงเพิ่นแล้วคอยบอกเพิ่นแล้วหานี่อ่ะขนมเมียนดีๆ
<laughs> ลุงเนี่ยดีใจบ่ลูก
ดีใจเด้ ขนมเมียนดีๆเด้อ
ดีใจคือเห็นแล้วนั่น
กอดเมื่อใดโทรหาทันที
ดีใจ โอ้ หากระต้อง นับไปอีกรถอีก9 เดือน
เออนับไปอีก9 เดือน
เดือนนี้พอไปเกิดเดือนไหนจ้ะวะเดือนนี้เดือนกุมภา
เดือน2 เดือน2เดือน3เดือน4เดือน5เดือน6เดือน7 เดือน 8เดือน9
เดือน 10 11
เดือน9 9 เดือน ตั้งมาแล้วตั้งแต่เดือนนี้แล้วนี่ตั้งไปเลยเลยเนี่ยมันได้เดือนหนึ่งแล้วมันขึ้น มันขี่จะบอกเป็นเดือนหนึงมันบอก
เดือนหนึ่งแล้ว
หมดเดือนมานี่ก็2แล้วเนี่ย
ต้องออกเดือน9อ่อนบ่เดือนกันยา
เออเดือน 9
ป้าคือสิเดือนเดียวกับแม่ใช่เนาะ
แม่ซี
เอ้า คอยเกิดเดือน9
เออ ไม่เกี่ยวกันนอกเดือนเลย ให้เกียรติแล้วว่ากันห้องเท้าเท้านั่นเท้านี่แหละตัวบ่ห้องอายก็หาเป็นรุ่นน้องกันก็น่า นั่งเดินนี่เด้อ
<laughs>
สาว
ยิ้มแฉ่งดีใจบ่
ดีใจดีใจครับ
อยากได้บ่ อยากได้บ่
เอาเลยเนาะ ได้แล้ว
<laughs> โอ้นคนจะหับเลี้ยงพี่น้องเอ้ย
ไปปิดเลย8 โมง
ไว้แล้วคุณจะเรียกน้องเนาะ
เอาแต่คิว8 โมงพอดีตอนหน้าห้องนี้ผมเรียกเครื่องค่ะ
ไม่เท่าน้อย
ได้ข่าวดีกันเด้อ เตรียมอุ้มสมาชิกใหม่เจ้า กับข่อย
<laughs>
แม่นนะ
ป้าขาลูกขาหลาน ทางเนี่ยคาดแล้วแต่ทางเฮือนนั่นแม่จีดนั่น <laughs>
บอกเป็นยังไงมาแล้ว
ไงบ่แล้ว พร้อมสิเลี้ยงต่อแล้วมันบ่
ความเลี้ยงต่อแล้วพอว่าไงมาแล้ว อันเพิ่นสิออก เด็กน้อยในเฮือนน่ะก็มีให้เอาเขาบ่ทันมี
พอดี ย่างไปส่งอันแม่จีดเลยพี่น้อง สมพ่อหน่าเฮาจังข่าวฝากเฮาว่าจังได้กับผู้ชายนะนี่ แต่งตัวเฮาก็บ่มักแต่งเขาว่าคันบ่มักแต่งตัวหยังเลยสิเป็นผู้ชายเขาว่าแนนั้นดอก แต่ตอนเฮามีอีลุงนะ แต่งเพศเท่าใด ใส่ชุดย่องผู้ใด
เออผู้ชายก็เอาเลยนั่นได้ยิงเด็กเป็นหมูน้องมันเนาะผู้หญิงผู้ชาย
ป้าธงขยะนี่มาแต่ไสอันนี้ น่ะอยู่หน้าบ้านนี่
มาเอามาเถอะมา
มาเอามาแล้วในธงเผลอ
มาค่ะมาเมื่อคืน
ก็ยิ้มแฉ่งพุ่นละพี่น้อง เอ้ยก็น่าจะได้ลูกแล้ว หากระตรวจ น้าสาวมาเอาอันนั้น มาเอาของที่แช่ไว้ แช่อยู่เฮือนอันน้าสาวน้อยเด้อพี่น้อง <laughs> ตาเมามาแล้ว <laughs> น้าสาวน้อยว่าอย่าตั้งชื่อเด็ดขาดเด้อตาเมาว่าซั่น
มันบ่ม่วนนะ ใส่ตาเมาว่า ใส่ชื่อเพราะๆ วันมันยังให้ชื่อตามวันตามตลาด
เดือน 9 ละเกิด
เดือน 9 ละเกิด
<laughs>
เอาบ่
ยามฝน
เกิดหน้าฝนพอดีเนาะ
โอ้ย หน้าฝนก็
พอดีเลย บ่ได้มีหม่องตากผ้าอ้อมบัดนี้
ตู้อบก็มี เจ้าคนอบไปสร้างตู้ซักผ้า มันอบแห้งอยู่แล้ว ปั่นใส่พัดลมมันก็แห้ง บ่ยากดอก
โอ้ย ข้อยคิดง้อท้องขี้ใหญ่เด้ ข้อยคิดง้อบัดตอนเกิดเด้ โอ้ย ข้อยคิดง้อบัดอยู่กำเด้
มีแต่แนวคนคิดง้อ
<laughs> คิดง้อไปเบิดพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ก็อยู่กำเย็นก็ได้ ซักหีบซักยาก็ได้ เฮาบ่อยากนั่งกำฮ้อน
โอ้ โอ้ ขึ้นลงไปเลยอ่ะ
ตรวจขึ้นมาขึ้น 2 ขีดพี่น้อง จนตกใจ โอ้ย มีอีหลีว่าซะ เจ้าพ่ออัน จักสิว่าอันใด คืออันไลฟ์สดเราตอนนั้นเนาะ ผัวไก่ยังอยากหายพี่น้อง สิมาย่างมาส่งอันน้าสาว แต่เช้าๆ เลย น้าสาวเราตื่น เราเมือแต่เช้า ย่านบ่ทันรถมหาไซพี่น้อง ย่านบ่ทันรถเข้าในเมืองมหาไซ นี่น้าสาวน้อยเพิ่นยืมเงินสิให้แม่จีด
ยังบ่ได้แลกเงินพี่น้อง ยืมเงินไปสาวอ้นก่อน
อันนี้ของอ้น ให้อันค่ารถ
เนาะ
ผู้ละแสน
ให้คนละแสนนะจ๊ะพี่น้องเด้อ
ให้คนละแสน
ให้คนละแสนกีบ เฮาก็
เพิ่นฮับปากก็ได้ เขาบอกอันก่อนที่ตรวจนะ ข้อยว่า
เออ เออ เออ
น้าสาว คันข้อยมีอีหลีนี่เจ้าสิเลี้ยงบ่ เออ สิเลี้ยง
อ่ะ เลี้ยงอะไรเนาะ บ่เลี้ยงหลานไผสิเลี้ยงซะ
เจ้าสิมาเลี้ยงอีหลีบ่ว่าซั่น เออ เพิ่นว่า เอ้า ข้อยสิถ่ายคลิปว่าซั่น ข้อยก็เข้าไปตรวจ
โอ้
นี่มันขึ้น 2 ขีดอีหลีว่ะ
เพิ่นได้
จังมาโลด อ่ะ โฮมกัน
โฮมกันเอาไปให้
ได้มาอีหลีเลยพี่น้อง ฮับปากเลย
มาเผาทำไรเจ้าเนาะ
มาเผาโลดแล้ว
หาขาแขกมาหลายๆ ได้บ่อยมาน่ะ แล้ว
เบิ่ง ใส่ตู้ของน้าสาวไว้นะพี่น้อง เรามีตู้เย็นอันนี้ได้
ในตู้แช่
ขายเครื่องสำบายเลย
เขาห่อนเงินเขามาขายให้ข่อย 2,000 หนึ่งเขาเอาเนาะ
อ้าว ก็พอเอาหมดแล้ว
เออ เขาว่าโอ้ยซื้อเฮาแน่เอ้ยเขาบ่อยากได้เขาเลยคือไปขึ้นมาเอาซะเพื่อเขาเฮ็ดยังซื้อมาแจกก็ได้นะอุ่น
แม่นล่ะ
เนาะ
เอาไปซื้อใหม่นั่น เป็นเท่าไร 4-5,000 คน
เออเด็กพักก็ยังซื้อแต่บ่ได้มากได้นี่ฮะ
อ่ะจ๊ะมันยามันก็แข็งกลางเลยมันแข็งเลยนี่
เออ
ยาไม่ได้คอยเห็ดสมยังบ่เอา
ขั้นส้มเลย
จะแบ่งให้อ้นเอาอ้นอุ้ยผมกินถ้าเป็นตู้
เออน่าอย่าสิมาแบ่งนะ
อ๋อบ่บ่
เอาถอดให้ค่อยนุข่อยย่านนี่
มาเนาะ
บ่ บ่ชูแบ่งเขาข่อยมีแนวกินอยู่พุ่นนั่นอันคนหลายเอาเมื่อโลด
แค่นั้นแหละ
ถอดแล้วถอดแล้ว คนหลายเอาเมื่อโลดเรา
บ่ FC เว้าว่าบ่แบ่งให้อ้นใหญ่แน่บ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า คน อยู่กันก็บ่ได้หลายคนปานใดเนาะ
เอากันนี่แหละเฮาแบบสองคน
ให้แม่จีดเราอัน
เอออยู่กันหลายคนเรา
ลูกหลานหลายทางพุ่นน่ะ
อันนี้ได้ค่ะ
เอาเมื่อโลด
เออเอาเหรอ ใส่เหรอ เออโอเคไปนั่น
ไข่บ่นะ
จะเอาลงได้บ่
มันแข็ง
งัดขามันได้บ่เนี่ย เอายังไม่ออกเนี่ย
พักกันแล้วเอาออก
มักนาวคือเอาซักมักนาวนี่ในวันที่ดีบ่อูดบ่เน่าเลย
เออเออเออเอามา
เออ
หั่นเขาบอกว่ามักนาวค่ะหั่นใส่กระตุกแล้วก็อันบีบน้ำไว้เขาบอกมื้อนั้น
เอาลงนั่นก่อนนะ ก็ปุ๊บเต้
เต็มกำลังพี่น้อง ทั้งผักทั้งไข่ทั้งชิ้นหมูทั้งหนัง
หม้อซีกล้วยนี่ก็ยังเอามาบ่หมด
โอ้ ได้กินไรหมูอีกเนาะอยู่ในหันเนาะ ได้กินหลายเติบพุ่นละ เติมเติบอยู่หรอกเนาะ น้องทองมาแต่เช้าแท้นาง สบายดีเนี่ยเร็ว
สบายดีลุงป้า
สบายดีลุงป้าเอาอา เอาเจ้าบ่ได้ไปโรงเรียนบ่ลูก อ้าวคือเป็นแนวนั้น
อาจจะพ่อ
ฮะ
ไปนะพ่อ
อ้ายเจ็บท้องเจ้าได้ซะคือบ่ไปซะ อ้าวบ่อยากไปโรงเรียนเด้อพี่น้องเด้อ คือเป็นแนวนั้นมึงนั่งลุงเลยตื่นแต่เช้าไป ดูถ้าได้ไปโรงเรียนไอ้นางลุงนะ เจ้าเป็นเด็กน้อยต้องไปโรงเรียนยินบ่ลูก ทองเอ้ย ต้องไปโรงเรียนแม่เฮ็ดได้เจ้าก็สิ อ่านออกเขียนเป็นคือหมู่ล่ะ โอ้ขายหยังนอทางนี้เนาะ ขายหยังอ่ะนี่ ตลาดน้อยเด้อพี่น้อง
เอามักม่วงมันไปกินเลย ม่วงม่วงม่วงอยาก
ยังอันนี้ มี
เออเรากินข้าวแล้วเออจีบนะ
ยังได้
กินกาแฟฮะ
ของยาวเราอะยังแต่เช้ายังบ่อยากพอบอกว่ากินข้าวก่อนบ่
เออ
เอานี่เนี่ยอันหนึ่งนี่ เอาไว้ให้
เออ ลองลูก
ลูก
นี่
เอาเข้าตู้เย็นไว้ให้ลูก
อันในอันนั่นคือขนมนี่นะฮะอันน่ะเสียบน้ำห่อนเรากินกับกาแฟเผื่อหลดมาเนาะ เนาะ
เออเอาขนมก็ได้
เอา
เอาในถุงหนึ่ง
สองถุง
ผักสลัด ผักสลัดหรือลาบอ่ะนี่
ลาบ
เออลาบ
ลาบงัว บ่อยากดอก
อืม
เอาเห็ดเองเขาสิลงเห็ด
อีนางนะเราบ่กินบ่อันยังน้อยอะนะฮะนะข้าวผัด
บ่ได้ ใช้เข้ามาบ่
มาได้เอานี่หันหนึ่งให้นางทอง
ใช้ใช้เลย
อีนางทองเด้พุ่นอยู่ทางหน้าเฮือนพุ่น
เอาเลยเขายังไม่ได้ใช้หัวอะไร
เข้ามาแล้ว
กลับมาแล้ว
อืม
เอาข้าวผัดจากเขาเลย
เอาเท่าไรอ่ะ
เรื่องเงินน่ะเด้อแลกเลยรถ แลกเงินน้ำเจ้าเลย
โอเค
เอาไปเลยบ่ พอแหละ เอาข้าวผัดข้าวเลยจะอยู่บ่ นั่นข้าวป้อนก็อยู่บ่เลย
มาผู้เดียวได้นางเท่าพรไปสิได้บ่ฮู้
บ่แม่นไปโรงหมอบ่
เมื่อกี้นี่ คือว่าเจ็บพี่จังก็
น่ะ
เจ็บท้องบ่
ข่อยว่าอะไรเป็นกระเพาะน่ะ
อืม
พอว่าเป็นเจ้าเอ็นเป็นต้นเอ็นว่าบ่แม่นดอก
เจ็บท้องพัด เด้บ่ได้ไปโรงเรียนนะ
บ่ได้ฟ้องเงินบ่ล่ะ พร้อมเด้อจ้ะ ไปโรงหมอบ่
บ่ได้ไปอีก ไปแล้วพี่น้อง บ่าวหน้าก็สิเอากล่องมันออกไปนอกพี่น้อง
ไปโรงเรียนเป็นว่าอ้ายเป็นสบายเขาลูก
เอาอ้นบางน้ำอ้นไปบางคนแล้ว
นักว่าพ่อด้ามแล้วพี่น้อง โอ้ยดอกมะม่วงดกแห้งลีหรอ สำสิกินเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ความได้ความได้นะ
ใส่ถุงอยู่บ่
หอยังหน้า
ครับวันนี้
หอยัง ยิ้มแฉ่งตลอดเลย เอาอยู่บ่เอาใหายอยู่บ่นี่
<laughs> เอาอะไรเนาะ
เอาใหายอยู่บ่นี่
เอาอะไรเนาะพี่น้องเนาะ
<laughs> น้องนัดก็กำลังจะไปโรงเรียนพี่น้อง
ไปพี่น้องเราก็จะไปใช้ตัวภาษา
ไปตอนไหนเนาะ
มาถาแคมทางไปแล้วพี่น้อง โอ้ย หนักหมดเลยพ่อดาม คือบ่เอาขาค้ำขึ้นในนะ เราก็เลยมายืนถ่ารถแล้วพี่น้องบัดนี้
นี่รถนี่นี่
พ่อเขาบอกขี่รถแม่
รถตู้
ขี่รถตู้น้อยฮะ เขาจอดได้ค่ะ
บ่ได้ออกมาลัดรถเลยเด้อพี่น้อง อานนท์ก็ออกมาส่งแม่เฒ่าแล้ว อานนท์เอ้ยแม่เฒ่าสิกลับบ้านแล้วเด้อ
โดย
นาสิมาใหม่
นั่งท่าเฮิงเติบเลยพี่น้อง อ้นกะสิลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเมนต์ทุกคนที่เข้ามารับชม รับฟังข่าวดีนำกันพี่น้อง บ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่น้อง